สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต)วัดระฆัง ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้แตกฉานพระไตรปิฎก เทศนาด้วยคารมกล้าหาญองอาจ บทจะให้ญาติโยมสนุกสนานก็ได้ฮากันตึงๆ และชอบทำเรื่องประหลาดๆให้คนโจทย์ขานเอาล่ำไป ได้รับความนับถือเลื่อมใสมาตลอดจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับพระเครื่องพิมพ์ของสมเด็จท่าน ส่วนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นจอมปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงผนวชอยู่ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนขึ้นของราชย์ ทรงรอบรู้พระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกัน ทั้งสององค์ต่างวัย แต่ก็มีความใกล้ชิดสนิทสนม ให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน มีอัธยาศัยตรงกัน แต่ก็มักจะลองเชิงกันอยู่เสมอ บางครั้งก็เล่นกันแรงจนถึงขั้นไล่ลงจากธรรมาสน์ ถึงขั้นไม่ให้อยู่ในพระราชอาณาจักร แต่ไม่นานความสัมพันธ์ก็กลับมาคืนอย่างเดิม มหาอมาตย์ตรีพญาทิพโกษา สอนโลหนัน คนรุ่นที่เคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระจอมเกล้า และเคยฟังเทศสมเด็จโต กล่าวว่า เรื่องของสมเด็จโตนั้นมีมากมายจนเล่ากันไม่หวาดไม่ไหว มีคนเล่าไว้มาก แต่ก็ยังไม่มีใครเรียบเรียงให้เป็นเรื่องเป็นราว เป็นแต่เล่าสู่กันฟังพอสนุกสนาน ท่านจึงรวบรวมผู้รู้ไว้ ส่งให้เจ้านายใหญ่ๆตรวจ แล้วจึงขออนุญาตต่อสมุหคมพระนครจัดพิมพ์ ท่านอยากจะให้มีคนเล่าเรื่องของสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต)สืบต่อกันไป จึงขอนำเรื่องที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ามาเล่าต่อ ความสัมพันธ์ของทั้งสององค์ เริ่มเมื่อเจ้าฟ้าใหญ่ ซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผนวชเป็นสามเณรที่วัดมหาธาตุ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ โดยมีสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) ซึ่งตอนนั้นเป็นพระมหาโต เป็นพระพี่เลี้ยง และเป็นครูสอนอักขระขอม อีกทั้งเมื่อสมเด็จพระสังฆราชมีกิจ พระมหาโตก็รับหน้าที่อธิบายขยายความพระธรรมแทน เป็นเหตุให้ทรงคุ้นเคยสนิทสนมกันแต่นั้นมา เมื่อทูลกระหม่อมเณรลาสิกขา ก็ทรงทำสักการะแด่มหาโตยิ่งขึ้น พระมหาโตเลยดังเป็นที่รู้จักกันทั่วในราชสำนักทั้งฝ่ายในฝ่ายนอกรวมทั้งขุนนางทั้งหลาย เมื่อมีงานก็นิมนต์พระมหาโตไปไม่ขาด ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด เจ้าฟ้าใหญ่ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ก่อนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระราชบิดาจะสวรรคตเพียงวันเดียว ขณะนั้นพระมหาโตอายุได้ สี่สิบเก้า พรรษา ส่วนทูลกระหม่อมพระพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเสด็จไปประทับที่วัดสมอลาย ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชาธิวาส ต่อมาเสด็จมาประทับที่วัดมหาธาตุ พระมหาโตก็เป็นผู้บอกพระธรรมวินัยและพระปริยัติธรรม เป็นเหตุให้ทรงคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้น เมื่อครั้งที่ทูลกระหม่อมพระกลับไปเป็นเจ้าอาวาสวัดสมอลายและเป็นพระราชาคณะ ทรงตั้งนิกายใหม่คือธรรมยุตนิกาย ทรงได้นิมนต์พระมหาโตไปสนทนาด้วย ในว่าจะชวนเข้าหมู่ ทรงตั้งปุจฉารับสั่งถามว่า มีบุรุษสองคนเป็นเพื่อนเดินทางมาด้วยกัน คนทั้งสองเดินมาพบไหมเข้า คนหนึ่งจึงทิ้งปอที่แบกมาแล้วเปลี่ยนเอาไหมมาแบกไปแทน แต่อีกคนไม่เอาคงแบกปอต่อไป ท่านเห็นว่าคนแบกปอดีหรือแบกไหมดี แทนที่จะทูลตอบ พระมหาโตกลับตั้งกระทู้ย้อนว่า ยังมีกระต่ายสองตัวขาวตัวหนึ่งดำตัวหนึ่ง เป็นเพื่อนร่วมหากินกันมาช้านาน วันหนึ่งกระต่ายขาวเห็นฝั่งตรงข้ามมีหญ้าอ่อนมาก จึงว่ายน้ำข้ามฟากไปหากิน กระต่ายดำไม่ยอมไป ทนหากินอยู่ที่เดิม กระต่ายขาวว่ายน้ำข้ามฟากไปหากินเป็นประจำ วันหนึ่ง บังเกิดลมพัดแรงมีคลื่นปั่นป่วน ขณะที่กระต่ายขาวกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งจะเข้าฝั่งก็ไม่ได้ ในที่สุดก็เลยจมน้ำตาย ส่วนกระต่ายดำก็เที่ยวหากินอยู่ต่อไป ฝ่าละอองธุลีพระบาทลองทำนายว่ากระต่ายตัวไหนดีแล้วพระมหาโตก็เป็นกระต่ายดำแปลกปออยู่ในมหานิกายต่อไป ครั้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต ทูลกระหม่อมพระพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษา บวชมาได้ สี่สิบเจ็ด พรรษา เป็นพระราชาคณะและเจ้าอาวาสวัดปวรนิเวศ ได้รับอัญเชิญขึ้นครองราชย์ พระมหาโตอายุได้หกสิบสี่ปี สี่สิบสองพรรษา เลยออกธุดงค์หนีหายไป หลายเดือนต่อมา ทรงระลึกขึ้นได้จึงรับสั่งให้หาตัวพระมหาโต แต่ก็หากันไม่พบ ทรงกิ้วสังฆกาลี รับสั่งว่า ท่านเหาะก็ไม่ได้ ดำดินก็ไม่ได้ แหกกำแพงจักรวาลหนีไปก็ยังไม่ได้ รับสั่งให้พระยานโพธิวัดพระเชตุพนออกติดตามก็ไม่พบอีก จึงรับสั่งว่า ฉันจะตามเอง มีกระแสรับสั่งถึงเจ้าเมืองฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือ ตะวันตกตะวันออก ทั่วพระราชอาณาจักร ให้ตามตัวมหาโตมาให้ได้ ทั้งยังให้เจ้าคณะเหนือ ใต้ ออก ตก ค้นหาพระมหาโต วุ่นวายทั้งพุทธจักรและอาณาจักร พระสงฆ์องค์ใดแปลกหน้าก็ถูกจับไปศาลากลางหมด กล่าวกันว่าพระมหาโตใช้อาคมที่เรียกว่า นาลายแปลงรูป เปลี่ยนหน้าเป็นพระองค์อื่น จนเห็นว่าทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าเดือดร้อนกันไปทั่ว ถูกจับไปอดข้าวเช้าข้าวเพล ท่านจึงแสดงตนให้กำนันที่บ้านไผ่นำไปศาลากลาง แล้วส่งใบบอกมายังกระทรวงธรรมการ พระญาณโพธิไปดูด้วยตัวเอง แล้วนิมนต์เข้าเฝ้ามีพระราชดำรัสว่า เป็นสมัยฉันปกครองแผ่นดิน ท่านต้องช่วยฉันพยุงบวรพุทธศาสนาด้วยกัน หลังจากนั้นก็ทรงถวายสัญญาบัตรตาลปัตรแฉกหักทองขวางด้ามงา เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิตติ เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อออกจากพระราชวัง ท่านก็แบกพัดยศไปทางบางลำพู บางขุนพรหม บอกสัพบุรุษที่เคยนับถือแล้วกลับมาลาสงฆ์ที่วัดมหาธาตุ จากนั้นก็ลงเรือกันยาที่ได้รับพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ซึ่งเป็นองค์อุปถากท่าน ข้ามฟากไปวัดระฆัง กับเด็กชายช้างผู้เป็นหลาน ท่านถือบาตรผ้าไตรและบริขารไปบอกพระวัดระฆังว่า เจ้าชีวิตทรงตั้งฉันเป็นพระธรรมกิตติ มาเฝ้าวัดระฆังวันนี้จ้ะ เปิดประตูโบสถ์รับฉันเถอะจ้ะ ฉันจะต้องเข้าจำวัดเฝ้าโบสถ์ จะเฝ้าวัดตามพระราชโองการรับสั่งจ้ะ ท่านแบกตาลปัตรพัดแฉกสะพายถุงย่ามสัญญาบัตรเก้เก้กังกังพลุงพลัง พระลูกวัดจะช่วยท่านก็ไม่ยอม เลยสนุกตามดูกันแน่น แห่กันเป็นขบวนเข้าไปในโบสถ์ช่วยกันต้มน้ำตักน้ำถวาย บางก็ช่วยตำหมาก พฤติกรรมของท่านเป็นเรื่องที่โจทย์ขานกันเกรียวกราว ผู้คนก็แห่มาเยี่ยมดู ท่านก็ทำให้ดูสนุกขบขัน กลายเป็นมหรสพโรงใหญ่ พวกที่ชอบหวยก็ตีความเอาไปแทง พอแทงถูกท่านก็เลยขลังมากันแน่นวัดเลย เมื่อคนพูดกันว่าท่านขลังเรื่องให้หวย พอได้รับนิมนต์เทศน์ตอนจบท่านเลยว่า เอวังพังกุ้ย บางวันก็บอก เอวังกังสือ บ้างก็บอก เอวังบ้วนกิม ซึ่งล้วนแต่เป็นตัวหวยทั้งนั้น ครั้งหนึ่ง ในปีชวด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นิมนต์สมเด็จให้ไปเทศในพระบรมมหาราชวัง ทรงปราศัยสัปยอกว่า ได้ยินเขาว่าเจ้าคุณบอกหวยเขาถูกจริงหรือ ขรัวโตทูลว่า อาตมาภาพขอแถลงแจ้งคำให้การแก่พระราชกทูโดยสัตย์ว่า ตั้งแต่อาตมาได้อุปสมบทมา ไม่เคยบอกวาจาว่าหวยจะออกดอเด็กกวางเหม็งตรงๆ เหมือนดังบอกดอเด็กกวางเหม็ง แด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าอย่างวันนี้ ไม่เคยบอกใครเลย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้ฟังก็ทรงพระสวน แต่วันนั้นหวยก็ออกดอเด็กกวางเหม็งจริงๆ ในการไปเทศครั้งนั้น เมื่อกล่าวถึงปีชวด ท่านก็ย้ำว่า ชะศก ชะศก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ฟังท่านย้ำผิดสังเกต ก็เงยหน้าพระพักตร์ขึ้นฟัง แล้วพนมพระหัตถ์รับว่า ถูกแล้วชอบแล้วเจ้าคุณ ในสมัยนั้น ปีที่มีเลขศักราชลงท้ายด้วยเลขหก จะอ่านว่าช่อศก ซึ่งไม่ถูกต้อง จากนั้นจึงรับสั่งให้กรมพระราชเลขา ออกประกาศเป็นใบปลิว ให้รู้กันทั่วราชอาณาจักรว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป คำว่าช่อศก ให้ใช้เสียให้ถูกต้องว่าฉะศก ใครยังใช้คำว่าช่อศกอีก จะมีความผิดที่ฝ่าฝืน ในการเทศครั้งนั้น ขรัวโตได้เทศเรื่องพราหมณ์ผู้หนึ่ง ที่คิดจะถามปัญหากับพระพุทธเจ้า ขณะประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร พอไปถึงวิหารก็เรียกให้รู้ตัวก่อนว่า โพโคตม นี่แน่พระโคดม คำถามของพราหมณ์และคำเฉลยพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีอยู่ประการใด สมเด็จพระมหาบพิตรเจ้าได้ทรงตรวจตาตีตองแล้ว ก็ทรงทราบแล้วทุกประการ ดังรับประทานวิสัชนามา ก็สมควรแก่เวลาเท่านี้ เอวังก็มีประการฉนี้ ขอถวายพระพร เทศนารวบรัดแบบทรงรู้ดีแล้วไม่ต้องเทศอีก แบบนี้แทนที่จะทรงกิ้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับทรงพระสวนและตบพระหัตถ์ชมว่าเทศเก่ง ในปีชวดนั่นเองก็ทรงพระมหากรุณาเลื่อนสมณศักดิ์พระธรรมกิตติโต ขึ้นเป็นพระเทพกวีพระราชาคณะใหญ่ และต่อมาอีกปี คือปีฉลู พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ก็ทรงสถาปนาพระเทพกวีขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ขณะที่ท่านมีพระชนมายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา พรรษาที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังมาได้ สิบห้า ปี เมื่อคราวมีพระราชพิธีโสกันเจ้านายพระองค์หนึ่ง สังฆกาลีวางฎีกาว่ายำลุงให้มาถึง เพื่อถวายพระพรชัยมงคลคาถาตามพระฤกษ์โสกัน เมื่อครั้นเวลาได้ย่ำรุ่งตรง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็มาถึงตามกำหนด แต่พระทวารมหาปราสาทยังไม่เปิด ท่านก็นั่งลงตรงบันได แล้วก็สวดชัยมงคลคาถาชยันโตลั่นอยู่องค์เดียว ครบสามจบแล้วท่านก็เดินไปฉันข้าวต้มที่ทิมสงฆ์ จากนั้นก็ไปจำวัดที่โรงช้างต้น ครั้นเวลาสามโมงเช้า เสด็จออกจวนพระฤกษ์สังฆกาลีบรรจุพระราชาคณะประจำที่หมด ขาดแต่สมเด็จโตเพียงองค์เดียว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกิ้วที่สมเด็จโตไม่มาตามนัด ออกตามกันโกลาหล เผอิญมีผู้เห็นท่านเดินหายไปทางลงช้างต้น จึงไปตามตัวมาได้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงรับสั่งว่า ทอดทอดทอดไม่ระวังล้วงงานราชการเป็นขุนนางไม่ได้ แฉกแฉกคืนคืนเร็วเร็วชยันโต พระสงฆ์ก็สวดชยันโต หัวโตก็เดินสวดชยันโตไปจนถึงอาสนะสงฆ์แล้วนั่งลงเข้าแถวสวด พอถึงสวดยถาท่านก็สวดแต่ไม่ได้ตั้งตาลปัตร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชพิธีก็ไม่ทันได้ทอดพระเนตร พอสวดเสร็จแล้ว สมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็เดินออกจากมหาปราสาทไปลงเรือข้ามฟาก พอถึงสวดอดิเรกพระราชาคณะลองๆไม่มีใครกล้าสวด ทรงหันพระพักตร์มาเห็นอาสนะสมเด็จมีแต่พัดวางอยู่จึงรับสั่งถามว่า สมเด็จหายไปไหน มีผู้ทูลว่ากลับไปแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ทรงรับสั่งว่า ชลอยจะน้อยใจจึงไม่เอาพัดไป รับสั่งให้รีบเอาพัดตามไปให้และนำตัวกลับมาถวายอดิเรกต่อ สังฆกาลีออกเรือตามไปทันกลางแม่น้ำร้องนิมนต์ให้ท่านกลับมาเอาพัดท่านก็บอกว่า พอจะมาตั้งสมเด็จกลางแม่น้ำได้หรือ สังฆกาลีบอกว่ารับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อท่านกลับมาเข้าเฝ้าในพระมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งให้ถวายอดิเรกเร็ว ขอถวายพระพรถวายไม่ได้ ขรัวโตทูล ทำไมถวายไม่ได้ รับสั่งถาม ขอถวายพระพร โดยเหตุพระราชบัญญัติตราไว้ว่า ให้พระราชาคณะถวายอดิเรก บัดนี้อาตมาภาพกลายเป็นพระอันดับไปแล้ว จึงไม่ควรถวายอดิเรก อ้อจริงจริง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยอมรับ เอาสิตั้งกันใหม่ กรมวังออกหมายตั้งสมเด็จ บอกวิเศษเลี้ยงพระอีกสังฆกาลีวางฎีกาเอาพระชุดนี้ก็ได้ จึงต้องมีพิธีตั้งสมเด็จกันอีกครั้ง ตั้งแต่เป็นพระธรรมกิติจนเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านมักทำเรื่องแผลงๆต่อหน้าพระที่นั่งเสมอ แต่ก็ทรงให้อภัยทุกครั้ง ทั้งทรงพระราชทานรางวัลเป็นเงินอีกด้วยแต่เงินมักไม่ได้กลับถึงวัด คนนั้นล้วงบ้างคนนี้ล้วงบ้างจนหมดย่าม ท่านก็ได้แต่พึมพำว่าวันนี้รวยใหญ่ ครั้งหนึ่งเข้าไปฉันในพระบรมมหาราชวัง ทรงประเคนไตรแพรอย่างดีแต่ท่านเอาไตรแพรไปเช็ดปากเช็ดมือ จึงรับสั่งท้วงว่า ไตเขาดีๆเอาไปเช็ดมือเปลอะหมด สมเด็จโตก็ทูลว่า อะไรก็ถวายได้ผ้าเช็ดมือถวายไม่ได้ อาตมาก็เอาผ้าไตรของอาตมามาเช็ดอาตมาเอง เป็นอันใดบริโภคของทายกแล้วไม่ได้เป็นสัทธาเทยยวินิบาต ท่านมักจะทำแปลกๆขำๆอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ซ้ำมุกเก่า ตอนที่ท่านดังก็มีผู้คนไปหาไม่ขาดสายจนไม่มีเวลาว่าง ท่านจึงเอาปัสสาวะสาดกุฏิบ้างทาหัวตัวเองจนเหลืองบ้าง และมักจะหลบไปพักผ่อนอารมณ์อยู่ในป่าช้าวัดสะเกต เพื่อไม่ให้คนไปรบกวน เมื่อครั้งที่เป็นพระเทพกวีเป็นต้นมา สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมีคู่เทศที่ถูกคอกันมาองค์หนึ่ง คือพระพิมลธรรม ถึกวัดโพ ซึ่งเป็นคู่เทศที่เผ็ดร้อนถึงอกถึงใจคนฟัง จนความทราบถึงพระกันพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนิมนต์เจ้าคุณทั้งสองเข้าไปเทศในพระบรมมหาราชวัง ทรงติดเงินพระราชทานให้สลึงเฟื่อง พระเทพกวีไหวทัน หันไปบอกพระพิมลธรรมว่า เจ้าถึกจ๋าเจ้าถึก เจ้าถึกรู้หรือยัง จะให้รู้อะไรหนา พระพิมลย้อนถาม อ้าว ท่านเจ้าถึกยังไม่รู้ตัว โง่จริงๆแฮะ จะให้รู้ตัวอะไรอีก นอกคอกเปล่าๆ จะนอกคอกทำไม เรามาเทศกันวันนี้ในวังไม่ใช่หรือ ก็ในวังนะสิ พระพิมลถามรับ ก็ในวังในคอกในกำแพงด้วยซ้ำ รู้ไหมล่ะ จงรู้เถิดเจ้าถึก เจ้าถึกนั้นหัวล้านมีสี ฝ่ายพระเทพกวีนั้นหัวเหลือง สมเด็จพระบรมบพิตรจึงทรงติดให้สลึงเฟื่องรู้ไหม พอสิ้นประโยคนี้ก็เรียกเสียงฮาดังก้องพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เลยให้รางวัลอีกองค์ละสิบบาท เลยได้หาอีกรอบเมื่อพระเทพกวีบอกว่า พ่อถึกหัวล้าน พ่อโตหัวเหลือง เป็นหัวละเฟื่องสองไผ่ พฤติกรรมของสมเด็จโตที่ดูแปลกๆ แต่ก็แฝงไปด้วยปรัชญาทางธรรม ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเข้าพระทัยอ่านได้ทันกัน อย่างครั้งหนึ่งในพระราชพิธีพระบวรศพ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเสด็จมาถึงทวารพระที่นั่ง พระที่สวดอภิธรรมแปดรูปเกิดตกใจ เกรงพระบรมเดชานุภาพ รูปหนึ่งถึงกับลุกขึ้นวิ่งหนีไปแอบอยู่ในม่านที่กันพระโกศ ทำให้ทรงกริ้วและรับสั่งว่า ดูสิ ดูสิ ดูถูกข้า เห็นข้าเป็นเสือเป็นยักษ์ เอาไว้ไม่ได้ต้องสึกให้หมด รับสั่งแล้วก็มีพระราชหัตถเลขา สั่งให้พระธรรมเสนานำไปถวายพระพุทธาจารย์โตที่วัดระฆัง ครั้นสมเด็จโตรับพระราชหัตถเลขาอ่านดูแล้ว ท่านก็จุดธูปสามดอก จี้ไปที่กระดาษลายพระหัตถ์นั้นเป็นสามรู แล้วก็ส่งให้พระธรรมเสนานำไปถวายคืน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทอดพระเนตร เห็นรูกระดาษไหม้ไม่ลามไปถึงตัวอักษร ก็ทรงทราบธรรมปริศนา รับสั่งว่า อ๋อ ท่านให้เราดับราคะ โทสะ โมหะ อันเป็นไฟสามกอง งดที งดที เอาเถอะถวายท่าน พระธรรมเสนาจึงนำพระสงฆ์ทั้งแปดรูปกลับมานั่งประจำที่ แล้วทรงแนะนำสั่งสอนระเบียบจรรยาหน้าพระที่นั่ง ให้พระรู้ระเบียบรับเสด็จตั้งแต่นั้นมา การเทศของสมเด็จโตที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงกิ้วขนาดหนัก ก็เมื่อครั้งยังเป็นพระเทพกวี เทศเรื่องตั้งกรุงกบิลพัสและตั้งศากยวงศ์ในปฐมสมโพธิปริเฉทที่หนึ่ง กล่าวถึงสมัยกษัตริย์รัชกาลที่สาม พระราชโอรส พระราชธิดามีพี่น้องเก้าองค์ เจ้าชายสี่ เจ้าหญิงห้า ได้ออกจากเมืองของพระราชบิดามาตั้งราชธานีใหม่ ขนานนามว่ากรุงกบิลพัส ตามบัญญัติของกบิลฤาษี ต่อไปก็แต่งงานอภิเษกกันเองระหว่างพี่ๆน้องๆ เห็นตามลัทธิคติพราหมณ์ที่นิยมว่าแต่งงานกันเองไม่เสียวง ถือมั่นว่าเป็นอสัมพินวงศ์ ไม่แตกพี่ไม่แตกน้อง แน่นแฟ้นดี บริสุทธิ์ไม่เจือไพร่ คราวนี้เรียนอย่างมาถึงประเทศใกล้เคียง มัชฌิมประเทศ ก็พลอยเอาอย่างกันสืบๆมา จนถึงสยามประเทศก็เอาอย่าง เอาพี่เอาน้องขึ้นราชาภิเษก และสมรสกันเป็นธรรมเนียมมา พอถึงตอนนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็ทรงตบาทแตก ไล่ลงจากธรรมาสน์ทันที ไม่ใช่แค่นั้น ยังไล่ให้ออกไปให้พ้นราชอาณาจักร พระเทพกวีก็ออกจากวัง เข้าไปนอนในโบสถ์วัดระฆัง ไม่ยอมออกมาเหยียบดินอีกเลย ด้วยเกรงผิดพระบรมราชโองการ ครั้นถึงคราวถวายผ้าพระกฐิน เสด็จเข้าไปในพระอุโบสถ ทอดพระเนตรเห็นขรัวโตอยู่ที่นั่นด้วย จึงรับสั่งถามว่า อ้าว ไล่แล้ว ไม่ให้อยู่ในราชอาณาจักรสยาม ทำไมขืนอยู่ล่ะ ถวายพระพร อาตมาไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักร อาตมาอาศัยอยู่ในพุทธจักร ตั้งแต่วันที่มีพระราชโองการ อาตมาไม่ได้ลงดินของมหาบพิตรเลย แล้วกินข้าวที่ไหน ไปสถานที่ไหน ขอถวายพระพร บิณฑบาตในโบสถ์นี้ฉัน ถ่ายในกระโถน เทวดาคนนำไปลอยน้ำ จึงมีรับสั่งว่า โบสถ์นี้ไม่ใช่อาณาจักรสยามหรือ ถวายพระพร โบสถ์นี้เป็นวิสุงคาม เป็นส่วนหนึ่งของพระราชอาณาจักร กษัตริย์ไม่มีอำนาจขับไล่ได้ ถวายพระพร จบการสนทนาสุดท้ายแล้วก็ทรงขอโทษ แล้วถวายผ้าพระกฐิน เสร็จจากการกฐินแล้วก็รับสั่งให้อยู่ในพระราชอาณาจักรสยามได้ ครั้นถึงวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต ขณะพระชนมายุได้หกสิบสี่พรรษา ขณะนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โต อายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา เป็นสมเด็จมาได้สามปีเศษ ครั้นพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตจึงทำพระพิมพ์ห้าชั้น เจ็ดชั้น เก้าชั้นขึ้นอีก ตั้งใจจะถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ที่พิมพ์ไว้ครั้งก่อนแอบเอาไปบรรจุไว้ในพระเกศชัยโยที่วัดเกศชัยโยอ่างทองหมด กำหนดจะพิมพ์ออกมาให้ได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่าพระธรรมขันธ์ ต่อมาพระยานิกรบดินทร์ ได้ถวายทองคำเปลวมา ท่านก็ปิดพระที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้แค่สี่หมื่นองค์ ทองก็หมด แต่พิมพ์งวดนี้จะได้ถวายหรือไม่ก็ไม่ปรากฏมีกล่าวไว้ ครั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นปีที่ห้าในรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตไปดูงานก่อสร้างพระโตวัดบางขุนพรหมใน หรือวัดอินทรวิหาร ในปัจจุบัน ท่านได้ล้มป่วยด้วยโรคชรา สิบห้า วันก็มรณภาพ บนศาลาใหญ่ สิริรวมพระชนมายุได้ แปดสิบสี่ พรรษาบริบูรณ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ได้ เจ็ด ปี หลังจากได้รับพระราชทานน้ำสรงพระศพแล้ว บรรจุลงโกศไม้สิบสอง ยกลงเรือมาวัดระฆัง โดยฝีพายหลวงและมีเรือของราษฎรพายตามมาเต็มแม่น้ำ ส่วนที่วัดระฆังก็มีคนมารอรับอยู่ล้นหลาม พระครูประหลัดสัมพิพัฒน์ช้างได้ตักพระพิมพ์แจกชำร่วยแก่บรรดาผู้ที่มาส่งศพ เคารพศพคนละองค์ หมดพระไปสิบสี่กระถางมังกร ราวสามหมื่นองค์ ปัจจุบันที่ยังเหลืออยู่ องค์ละเป็นล้านทั้งนั้น ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์นี้ต้องยอมรับว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นอริยสงฆ์ที่มีผู้เคารพนับถือและมีเรื่องให้เล่าขานถึงมากที่สุด แต่ละเรื่องก็ล้วนน่าขบขัน น่าขบคิด และจะกล่าวถึงท่านไปอีกนานแสนนาน เช่นเดียวกับพระพิมพ์ของท่านก็ครองความนิยมเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว และยังมองไม่เห็นทางที่จะลดอันดับลงแต่อย่างใด